สวัสดีครับผม สวัสดีเช้านะครับ วันที่ 12 นะครับ วันแม่แห่งชาติเนาะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ บ่าวโกสิพาไปเที่ยวนะครับ ในที่เมืองไฮฟานะครับ ภาคเหนือที่ประเทศอิสราเอลเนาะนะครับ สิมีหยังเป็นตาเบิ่งนะครับ เดี๋ยว เฮาไปติดตามเบิ่งกันเลยเนาะครับ เดี๋ยว ผมสิไปเดินทางแบบใด โดยสารแบบใดนะครับ จั่งสิไปฮอดเมืองไฮฟานะครับ ด้วยวิธีที่สะดวกที่สุดนะครับ ซึ่งผมเองผมก็ยังบ่รู้ว่าสิเดินทางแบบใดเพราะว่าต้องอาศัยคนพาไปครับผม จากหมู่นี่ล่ะ อยู่แคมป์ข้างๆกันนี่แหละครับ เพิ่นมี บัตรมีหยังนะครับ โอเค เฮาไปกันเลยครับ ผมก็สิใช้นะครับ การย่างไปนะครับ เพราะว่า ขี่รถจักรยานไปบ่ได้มันบ่มีหม้องจอดรถครับผมย่างไปขึ้น รถเมล์อยู่ป้ายนะครับ ต้องย่างออกจากบ้าน ก็ไกลเติบอยู่ก็สิใช้เวลาย่างประมาณ 10 นาทีอยู่มั้งครับ เดี๋ยว ย่างอีกจักหน้อยหนึงนะครับ เดี๋ยวจั่งค่อยไปพ้อกันอยู่ ไปพ้อหมู่อยู่ป้ายรถเมล์นะครับ โอเคนะครับ ก็สิให้เบิ่งบรรยากาศข้างทางไปเรื่อยๆก่อนนะครับ นิดนึงนะครับ เพื่อเรียกน้ำย่อยครับโอ้โหต้นไม้บักใหญ่หนึง ครับมี จังนกจังหยังฮ้องเต็มอยู่นะครับ บรรยากาศมื้อนี้บ้านเขาก็เป็นมื้อทำงานนะครับบ่แม่น วันหยุดนะครับหยุดแต่คนไทยเนาะครับ นี่ครับ
เอาบ่แม่นรถมาบ่
มาพ้อหมู่แล้วครับผมนี่เพื่อนมาแล้วสวัสดีครับ
ครับผม
นี่ล่ะเพื่อนร่วมเดินทางวันนี้นะครับเขาสิไปทางไหนแบบไหนนั่นก็ต้องพึ่งอาศัยเขาเพราะว่าเขาบ่มีบัตรมีหยังเลยนะครับ ให้เขาพาไปนะครับ
เอ้า
ครับพูดล่ะรถบักหลายหนึงนะครับยำเช้ารถติด เพื่อนกับบ้านเฮาล่ะน้ำสีแยกน้ำหยังสินะครับ ไปไปกันต่อ ฮอดไสยังค่อยว่ากัน ครับ
โอ้รถติดตัว
จวด
โหกำลังหาหมองไปอยู่ มันจะแม่น เฮ้ยอันนี้นั่น
รถ
อันนี้154
เออนี่154
เออคันนี้15คันต่อไป รอคันต่อไป
โอ้หอนแฮงจังเนาะ
37แล้ววันนี้
เนี่ยมันต้องเอาตู้คอนเทนเนอร์แบบเพื่อน
รถมาแล้วครับผม นี่ เบอร์ยังก็ เบอร์ 451ครับ เอาสิเดินทางไปสถานีรถไฟเทลอาวีฟนะครับ นี่นะครับ เพื่อนรวมทางเขาเฮ้ยของแท้ เหงื่อแตกแต่เช้า
להבין מי האופציות, לשקול
שתיים.
יחד עם הרמטכ"ל, זאת אומרת מעורבות הרבה הרבה יותר פרטנית שהרבה יותר יורדת לפרטים.
עוד פעם?
עכשיו אם נבין מה קרה כאן, באירוע הזה, אז בצה"ל טוענים שכבר יותר משבוע
תודה.
זמיר מנסה לתאם עם השר כץ מועד
ชมเมืองไปเรื่อยๆเนาะ เดินทางมา บางคนเขาจะบ่เคยเห็นไง
คันสิไล่ TikTok ก็ย่านนั้นแบตเบิด
ไล่แน่ไล่แน่
เด็ดขาด
ฮะ
ไอ้นั่น
TikTok ยา
เบิดบาท เก็บแน่ ยาเปลี่ยน ใหม่แล้ว
บ่ไล่ดอกเปลี่ยนแบตเฮานั่น
นี่ครับ
เขาคือว่า
ถึง
แต่ละใบเป็นเขาว่าเจ้าของสวน
ใช่ไงเจ้าของสวนเจ้าของบ้าน
บ่แม่นว่าบ่นะ เออ
บ้านเฮาสู้เฮาเอิ้นรวมๆไง สถานีรถไฟ
ว่าอยู่ไหน
สถานีรถบัสครับ
เห็นผู้ใดบ่แล้วว่ามันใส่บ่ถึงเด้เอาแต่เจ้าว่า
ตรวจกระเป๋าครับผม
ไม่เอิ้นรวมเลย
ใส่บ่
ใส่ครับมันจะดัง โทรศัพท์อ่ะใส่โทรศัพท์ครับ
สถานี รถบัสนะครับอยู่เทลอาวีฟนะครับผม กว้างใหญ่เหมือนกันเนาะนะครับ พื้นที่ก็ประมาณว่าหมอชิตบ้านเฮาแหละแต่ว่านะครับมันมีแอร์นะครับ เป็นโรงเรือนแบบปิดเนาะก็จะมีร้านขายของเล็กๆน้อยๆตาม ริมทางนะครับมี พวกขนมปังพวกขนมขบเคี้ยวต่างๆนะครับ เอาก็ ย่างสำรวจอยู่แถวๆนี้ก่อนนะครับ อาจจะเข้าแวะเข้าห้องน้ำซื้อขนมเล็กๆน้อยๆกินนะครับ ก็ โอเคอยู่นะครับลงจากรถบัสแล้วเขาก็ย่างเข้ามา
เอาขนมมานี่
เอาดูวะร้านนี้บ่ โอเค อูฟ พวกเสื้อผ้าก็บ่แพงด้วยล่ะนั่น ก็พวกกางเกงพวกนี้ก็บ่แพงด้วยล่ะ นะครับตัวละ30เช็คก็มีขายเหมือนกันกับบ้านเรา โอ้ยยังได้สีขาวนี่นะ ขอท่า นะครับ เสือลายหมาเฮาก็มี บ่มีร้านแบบว่าที่มันเป็นอุ่นๆบ่นั้น
เดี๋ยวเราจะไป กันต่อนะครับ เพื่อจะเดินทางไปขึ้นรถไฟต่อไปนะครับ
อ่านกับพ่อมั้ง